เปลี่ยนน้ำระบบปั๊มดูดจากบ่อนะครับ เปลี่ยนแบบไหนนะ สมมติว่าวาล์วตัวนี้เปิดอยู่นะเพื่อนๆนะอ่ะดูนะเพื่อน นี่นะเพื่อนเห็นไหม สมมุติว่าวาล์วตัวนี้เปิดอยู่แล้วหัวสปริงเกอร์ตัวนี้มันหมุนอยู่เนาะ สมมุติว่าเราพอแล้วล็อกนี้เราพอแล้วเราต้องการย้ายไปล็อกนู้นแล้ว เราต้องไปเปิดตรงนู้นก่อนนะไปเปิดล็อกนู้นก่อนนะครับเพื่อนๆเราห้ามมาปิดล็อกนี้ก่อนนะเพราะอะไรรู้ไหมระบบบ่อมันดูดน้ำขึ้นมาจากบ่อนะครับมันใช้ปั๊มดูดนะ มันไม่เหมือนระบบน้ำประปานะครับเพื่อนๆระบบน้ำประปามันปิดมันก็อยู่นะแต่ระบบน้ำบ่อมันเป็นแรงดันดูดมาแล้วก็มันส่งออกนะครับเพื่อนๆพอเข้าใจเนาะมันดูดมาแล้วมันต้องส่งออกถ้าเราไปปิดเนี่ยมันไม่มีรูออก มันก็เกิดแรงดันนะปั๊มเราเปิดอยู่เนี่ยแต่เราไปปิดวาล์วทุกวาล์วอย่างเงี้ยมันไม่มีที่ออกนะครับปั๊มน้ำมันไม่เหมือนน้ำประปานะครับสมมติว่าเพื่อนๆพี่คนไหนเนี่ยไม่เคยทำไร่เลยเนี่ยเราไม่ได้เดินระบบน้ำเองเนี่ยเราไม่รู้เกี่ยวกับระบบน้ำเนี่ยแล้ววันหนึ่งเราต้องมาเปิดน้ำเองเนี่ยที่สวนอย่างเงี้ย เราห้ามปิดน้ำก่อนเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆเราต้องไปเปิด อีกวาล์วหนึ่งก่อนนะเปิดวาล์วนู้นก่อนค่อยมาปิดวาล์วนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆผมก็คือหนึ่งในนั้นนะครับที่ไม่เคยนะครับเรื่องต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแชร์เรื่องอะไรฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณ